แต่งตัวสวยไปไหว้พระใช่ไหมคะ แก้ชงให้ยาย โอ้ไหว้พระ
มาวัดก็สนุกได้
ใช
ถ่ายรูป่ไหมถ่ายรูปเปล่า
ถ่ายรูปไหมคะ
อ่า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 ค่ะยิ้ม
ยิ้มด้วยยิ้ม
จุกหายไปหนึ่งจุก
วันนี้ตาตายายายสบายแล้ว มีพี่ๆแฝดมาช่วยเลี้ยง
ก็โอ้โหเกอร์
เป็นคลาสส่วนตัวสนุกเขาเลยล่ะ
คุณย่าหมดยังคะ โอ้โห
กำลังจะไปไหว้พระแล้วนะ อาจุนย่าตื่นค่ะ จะไปไหว้พระแล้วค่ะลูก ไปเร็ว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 ไป เดี๋ยวยายไปแต่งตัวแล้วนะคะ ค่ะยิ้มค่ะ โอ้ยที่ประจำใช่ไหมคะ แต่งตัวสวยไปไหว้พระใช่ไหมคะ แก้ชงให้ยาย โอ้ไหว้พระ ได้เลย เดี๋ยวรอยายถ่ายรูปคู่กับจุนย่าด้วยนะคะ อ่า เดี๋ยวนะคะ เอ๊ะเก่งที่สุดเลยค่ะ เก่งที่สุดนี่อ่ะมาถ่ายยายนะคะ ขอยายถ่ายมั่งนะคะอ่ะไปอยู่กับป้านะคะนี่นะคะ แม่อุ๊ก็มาในลุคกับเด็กกระสองนะคะ ทั้งเซตนะคะก็คือตัวเสื้อด้วยแล้วก็กระโปรงด้วยนะคะรองเท้าก็โรเจอร์รีเวียนะคะ แล้วก็กระเป๋านี่ก็เป็นของ Hermes นะคะ Boris on View นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะอ้อลืมไปค่ะแว่นตานะคะของกุชชี่ค่ะ นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ กำลังจะไปไหว้พระค่ะ นี่เต็มคันรถเลย ตายาย นี่จุนย่าค่ะ นั่งอยู่นี่ แล้วก็ป้าป้าวันนี้ขับรถ แล้วก็หมามีอยู่ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าเราจะไปไหว้อะไรเพราะวันนี้ยายน่ะชงอ่าแล้วก็ป้าป้าเขาก็ชง ปีนี้ค่ะ ปีนี้ไม่ใช่วันนี้ ปีนี้ มาถึงกันแล้วนะคะนี่ค่ะ วัดมังกรค่ะ เวลาที่บ้านแม่เนี่ยมีใครชงก็จะมาไหว้แก้ชงกันที่วัดนี้นะคะ
คุณย่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
คือจ้า
เก่งที่สุดเลยลูก
มาวัดก็สนุกได้
ใช
ถ่ายรู่ปไหมถ่ายรูปเปล่า
ถ่ายรูปไหมคะ
อ่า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 ค่ะยิ้ม
ยิ้มด้วยยิ้ม
จุกหายไปหนึ่งจุก ใครอยากเป็นเศรษฐี ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ดีใจเลย เห็นน้องเจอน้องใช่ไหม น้องก็ดีใจพี่พี่ก็ดีใจน้องอ่ะวันนี้ตาตายายายสบายละมีพี่ๆแฝดมาช่วยเลี้ยง ใครรักยายอูที่หนึ่งยกมือขึ้น โอ้ยที่สุดเลย รักที่สุด เร็วไม่ว่าเลยไม่ว่าเลย ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน น้องแล้วไม่ใช่สาวหรือ ใช่
มาเริ่มค่ะทุกคน อาชิมก่อนนะมียาพิษเปล่า
มาเดี๋ยวอาเต้ชิมให้ เดี๋ยวเนวี่สั่งใหม่นะ
ก็ว่าทำไมไหลไปวะ
เฮ้ยอันนี้ของป๊าป๊า
อ่ะของป๊าป๊า อันนี้ของจุนย่าค่ะ เป็นนางงาม เป็นนางสาวไทยกินอาไซโบ อืมอร่อยจุนย่าชอบแน่นอน อึ้งกรรมการอึ้ง กลัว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 
พอดีมีกางเกงไง
ดีเลย
เป็นเซ็ตไปเลย
โอเค
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่ากันก่อนขอบคุณค่ะ ยังไงยังไง เร็วๆเมื่อกี้อยู่บนรถยังชวนหมามาเต้นอยู่เลย
มื้อเย็นทำอะไรคะ อ๋อ นี่นะคะ หมูกระทะ สุกี้
เด็กๆทำอะไรลูก จุนย่าหมดยังคะ โอ้โห เวอร์มาก พอแล้วนะ เดี๋ยวกินหมูหมูนะ
โอ้ยล่ำลา พี่พี่ล่ำลาอ่ะคิดคิดพี่พี่คิดพี่คิดน้องหนีน้องหนีโอเคค่ะ
สวัสดีครับ สุดจีเตรียมซองหนาๆเดี๋ยวไปอ้อน
ไว้มาอีกนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็น Sunday Vlog นะคะ อันนี้นะคะ เรากินข้าวกันบนรถนะคะ เพราะว่า อ๋อ ขอโทษลูก เพราะเนื่องจากว่าเราจะต้องพาจุนย่าออกมาซาฟารีเวิลด์แต่เช้านะคะ วันนี้ activity ค่อนข้างแน่นนะคะ งั้นเดี๋ยวมีไปกินข้าวกับอาม่า แล้วก็ตอนสี่โมงเย็นจุนย่ามีไปจิมโบรีนะคะกับญาติเขา ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะคะ ว่าเป็นยังไง ไปค่ะ ขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ
เป็นไงคะลูก เดี๋ยวไปซาฟารีเวิลด์ใช่ไหมคะ อย่าเพิ่งง่วงนะลูก เดี๋ยวไปดูเสือนะยีราฟ zebra ใช่
โอ้
เพราะว่าครั้งนี้เขาโตขึ้นกว่าเดิมไงลูก
เฮ้ยจุนย่าชีบ้า ใช่ เขารู้เรื่อง
เขาจะรู้เรื่องมากกว่าเดิม
เฮ้ยทำไมวันนี้นกเยอะจังเลยอะบีดูลูกดิ
ลูกถ่ายให้ให้ให้ เอฟ ซี ดูสิคะ
ราอยู่ไหนคะ zebra ใช่ไหมคะ ว้าว Z อะไรคะ Z อะไรบ้า yeah zebra อูดไหนพูดสิ อูด ทุกคนมันเยอะมาก โอ้ยบ้ายืนอยู่หน้ารถเราเลยลูก
โอ
Lion ไหน lion ทำเสียงไงคะ
้ย ไหนเราอ้านทำเสียงไงคะลูก
ไหนเร็ว
ทำไมแบบ อันนี้แบบ lion ไม่มีแบบ เออขนแบบ
นี่ไง นี่ไง ขนขนเยอะๆ
เยอะๆ
นี่ไง มันตัวผู้ตัวเมียไงแม่
อ๋ออาจารย์เพิ่งรู้ตัวผู้เป็นขนเยอะๆเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เสือเบงกอล
Tiger ก็โอ้โหเกอร์ ไหนเกอร์ ไหนเจอแล้วเหรอหมามียังไม่เห็นเลย อืม ใช่ไหม tiger ปะใช่ไหม tiger อยู่ไหน ชี้ให้หมามีดูได้ไหม อ๋อ อยู่นี่เหรอคะ
นั่นน่ะ
ไหน tiger ทำเสียงไงคะ
เออใช่ใช่ใช่จุนย่าในรูเต็มเลย
นี่ ครับ tiger ทำเสียงไงคะ ว้าว อีกทีสิ อ๋อโถลูก
เราแอบมาโชว์รูมมินินะคะ เนื่องจากว่าอยากเปลี่ยนรถ เพราะว่าอยากเปลี่ยนจากคันใหญ่มาคันเล็กอีกแล้วค่ะ ก็เลยมาแอบดูที่โชว์รูมของมินินะคะ ดูกันว่าสรุปแล้วเนี่ยเราจะได้คันไหนนะทุกคน เพราะจริงๆเราแอบมีไปดูเล็กซัสไว้ด้วย แต่ก็ยังเลือกไม่ได้นะคะ มีเขาแอบชอบมินิมากใช่ไหม
ใช่
ก็เลยต้องมาดูมินินะคะ แต่ว่าพอมาดูมินิมินิราคาดีมาก แล้วก็รถมันน่ารักอ่ะ มันแบบมันมีสไตล์อ่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วเราจะได้อะไร เดี๋ยวจะมีไป test drive ด้วย ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะชอบไม่ชอบนะคะ อันนี้
กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาเป็นน้ำมันหรือจะเป็นไฟฟ้า
ตัดสินใจอยู่ ใช่
หรือเราจะเปลี่ยนไปซื้อเครื่องบิน
ตอนนี้เราอยู่แถวทองหล่อนะคะ มาทานข้าวกับอาม่า แล้วก็เดี๋ยวไปช้อปปิ้ง อันนี้มาถึงก่อน เดี๋ยวจะว่าจะไปช้อปปิ้งซูเปอร์ก่อน สิ่งนี้อร่อยมาก ในกระปุกนี้คืออะไรวะ
ชุดเบญจรงค์ มันก็คือเครื่องปรุงแบบลงรู้แหละแต่ว่าแบบ
หรูเวอร์
ดักชู
ไหนพ่อสีหมุนหมุนทำไง
อยู่กับบ้านเลย กลับบ้านไม่หรอ
โอ้โห นี่แหละค่ะ สามสามสามนี้ก็ยกให้กับสามนั้น
ใช่ไหมให้มันเดินในนี้
ไปเลยค่ะ
เดินให้เดินในห้อง มานี่ป่ะ
อ้ายสบายจังเลย
สบายมากเลยค่ะวันนี้ตัวเบาค่ะ อาม่ามาเลยยกให้อาม่าเลยค่ะ
จุนย่าไปอยู่กับอาม่าแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอที่เอ็มโพเรียมไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไป station ต่อไปค่ะ เดี๋ยวจะไปเอ็มโพเรียมนะคะพาน้องไปแก้แหวนแล้วก็เดี๋ยวมีไปซื้อรองเท้า แล้วก็เดี๋ยวไป Little Gym ค่ะ
เอาค่ะ พาน้องๆเข้ามาเปลี่ยนไซส์แหวนนะคะ ที่เอาไปสวมกันที่อังกฤษนะคะ ใหญ่ไปนิดนึงค่ะ
อันนี้เล็กไปโอเคครับ
นี่นะคะ ใครอยากหาแหวนแต่งงานหรือขอสาวนะคะ มาเลยนะคะจัสมินนะคะ ที่นี่ค่ะ บริการดีเยี่ยมค่ะ บริการดีเยี่ยม ตอนนี้กำลังดู
อันนี้สองจุดเก้านะครับ
แหวนแต่งงานเลยค่ะ
แต่แอบขอราคาน่ารักน่ารัก
สามครับ
อื
โดดเลยอ่ะ โดดเยอะครับ
ม
เพราะว่ามันตัดมันตัดอยู่ตรงสามกะรัตครับสองจุดเก้ามันเลยเป็น
อืม
premium size ที่เหมือนเป็น
อืม
ราคามันจะคุ้มกว่าครับถ้าเกิดว่าเทียบกัน
ใช่มันแค่กระจึกเดียวเองอืม
โดยที่หน้าตัดกัน ใช่ครับอันนี้จะถ้าไซส์นี้หายากอยู่ครับ
จบไหมคะ
อ่ะจบนะคะเรื่องรองเท้าวันนี้นะคะก็ได้ไซส์เรียบร้อยนะคะสวยงามแล้วก็เดี๋ยวยังไม่จบอีกหลายเรื่องนะเนี่ยเรื่องเสื้อผ้าเรื่องอะไรเนี่ยเราก็ต้องมาช่วยเขาอะเพราะเราเป็นคนมีสไตล์
เฮ้ยเขาชมตัวเอง
ชมตัวเองชมตัวเอง
งงมาก
เนี่ยแหละค่ะก็ประมาณนี้นะคะเราคอยติดตามนะคะตอนนี้พาจุนย่ามาที่ Little Gym นะคะเป็นคลาสส่วนตัวสนุกเขาเลยล่ะเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังจะไปช้อปปิ้งแล้วนะคะ พาจุนย่าไปเล่น Little Gym มาแล้วเรียบร้อย เหนื่อยมาก คนที่เหนื่อยคือแม่ป๊าป๊านั่งเฉยๆ ไม่ไม่เลย ไม่ต้องเลยป๊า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 แทบไม่เดินเลย ไปเดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันทุกคน
เมื่อกี้สำเร็จไหม
ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จคือสีได้แต่แบบอะไม่ชอ้บก็เลยบอกเขาว่าเอาไว้ถ้ามีแบบที่ชอบและสีที่ชอบให้โทรมา
ไม่ได ไม่เอา อืม
ก็เลยรอดแต่มีคนนะคะ
ไม่รอด
มายอยค่ะ
ใช่ จะมาดูรองเท้าเอาไว้
ไม่ได้เกี่ยวเลยนะไม่ได้เกี่ยวเลยนะไปอังกฤษมานี่ยังไม่จบเลยเนี่ยจะไปเอารองเท้าอีก
ใช่
ดูดูดูตามใจไปเดี๋ยวลองไปดูซิว่ามีไม่มีนะคะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะโอ้ตายแล้วมีตายว้ายตายแล้วหยาบคายโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันจ้า
มี เขามาดูแล้ว กลับมาบ้านแล้วนะคะ วันนี้แบบ long day มากค่ะ such a long day นะคะ เริ่มต้นวันตั้งแต่จริงๆตื่นกันตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งนะคะ ก็สตาร์ทล้อหมุนกันตั้งแต่เก้าโมงถึงบ้านสามทุ่มนะคะ ทุกคนตอนนี้จุนย่าน่าจะน็อกไปแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้กิจกรรมคือแน่นมากๆเลย เมื่อกี้ก็คือไปกินสุกี้ เอ็ม เค กันมานะคะ เหนื่อยมากนะคะ แล้วตอนนี้ก็กำลังจะเป่าผมแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ vlog นี้นะคะ ใครอยากดู Sunday vlog แบบนี้อีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ชอบคลิปแบบไหนก็แชร์กันมาได้นะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องเพื่อนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย